สองตายายขับรถเก๋งไปทำธุระเกิดไฟไหม้รถขนเอกสารหนีตายกลางมอเตอร์เวย์ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีเจ้าที่ดับเพลิงอบต.หนองรี รับแจ้งเหตุไฟไหม้รถเก๋งบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยากิโลเมตรที่ เจ็ดสิบ ในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรม ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อนิสสันเซฟิโร่ทะเบียนนนทบุรีจอดอยู่ริมถนน ไฟกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำดับไฟอย่างต่อเนื่องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถดับไฟไว้ได้นะคะ จากการตรวจสอบพบว่ารถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันค่ะ แล้วก็พบคุณยายอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปียืนอยู่ในอาการตกใจ และจากการสอบถามคุณตาวัย หกสิบเจ็ด ปี ผู้ที่ขับขี่รถเก๋งคันเกิดเหตุนะคะ คุณตาก็เล่าว่า คุณตาแล้วก็ภรรยาค่ะ เดินทางจากกรุงเทพกำลังจะไปกรมที่ดินที่อำเภอศรีราชาพอถึงที่เกิดเหตุรถเกิดไฟลุกไหม้จากห้องเครื่องยนต์นะคะ จึงรีบจอดข้างทางค่ะ จากนั้นไฟก็โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีสาเหตุนะคะ คุณตากับภรรยาก็รีบขนสัมภาระสำคัญแล้วก็รีบหนีออกมาจากตัวรถอย่างรวดเร็วทำให้รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดค่ะ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็จะมีการตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ